Chippo193 ตอนรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ
ผมรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้ว คุณสมชาย ผมรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้ว อะฮะความจริงอะไร คุณรู้อะไร คุณคือฆาตกร เออผมยอมแพ้คุณฉลาดมาก โหสุดยอดเลยว่ะ อย่างเท่อะเป็ด ผมรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว เอ้ยแว่นเหมือนโคตรเท่อะอยากใช้ประโยคนี้มั่งจัง ฉันรู้ความจริงทุกอย่างแล้วไอ้ยะเหมือน
เอาประโยคนี้ไปใช้กับคนอื่นมั่งดีกว่า
เออว่ะน่าหนุก แต่จะไม่โดนเขาด่าใช่ไหม
ถ้าเขาจะด่าพวกเราก็วิ่งหนีดิ
ใช่แล้วแว่นพูดถูกต้อง
แป้งทาหน้าตาคนเหล็ก
ไอโฆษณานี้มาอีกแล้วจะว่าไปแล้วเสียงคนพากย์โฆษณานี้เสียงเหมือนมึงเลยอะแว่น
เออเสียงกูเอง
เฮ้ยจริงดิ
ใช่แล้วกูเป็นพรีเซนเตอร์
โอ้ยจริงอะกูว่าแล้ว เป็นมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ยหลายเดือนแล้วก่อนหน้านี้ก็ข้าวโพดคั่วตาลิงชิงผลไม้ไง
ไอ้ยะไหนไหนมึงลองพูดสิ
ข้าวโพดคั่วตาลิงชิงผลไม้
ไอ้แว่นมึงเป็นดารา
เฮ้อไม่ใช่ข้าวแต่เสียงไม่เอาหน้ากู
อ้าวมีงี้ด้วย
และนี่ก็คือความลับของแว่น
มีอะไรกันเหรอพวกเด็กๆพ่อผมรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว
เฮ้ยเอาเลยเป็ด
เป็ดรู้ความจริงทุกอย่างแล้วเหรอใช่แล้วครับผมรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว เออไม่นะไม่อุตส่าห์ปิดเป็นความลับมาตั้งนาน
เฮ้ยเป็ดทำไมพ่อมึงมีอาการตกใจจังวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ด้วยว่าพ่อพูดถึงอะไร เป็ดรู้มานานเท่าไหร่แล้วลูกก็เพิ่งรู้วันนี้ครับพ่อขอโทษอย่าบอกใครนะ มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอใช่แล้วพวกเพื่อนๆลูกก็รู้กันด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับรู้
เฮ้ยเราว่าชักท่าไม่ดีแล้วนะ
เออว่าเป็ดเรื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ควรไปต่อหรือพอสำนี่ เอางี้เพื่อเป็นการปกปิดความลับให้พ่อต่อไป เอาไปแบ่งกันใช้นะคนละพัน
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะเป็ด
มันเรื่องอะไรเนี่ยถึงต้องยอมจ่ายขนาดนี้เลยยังไงก็รับเงินไว้ก่อนเถอะเป็ดไม่งั้นเดี๋ยวพ่อเธอไม่จบเออรับก็รับชวนให้สงสัยจริงๆเป็นนั้นว่าตกลงนะห้ามบอกเรื่องนี้กับใครล่ะ โดยเฉพาะแม่ โอ้โหเว้ยวันนี้มีลูกค้าเป็นเด็กด้วย นับว่าเป็นเลิกงามยามดีมีลูกค้ามาตั้ง3หัวตอนเช้าเลยอ่ะอยากกินอะไรสั่งมาเลยลุงข่าวคะว่าไงครับหนูรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว ว่าไงนะหนูรู้ความจริงทุกอย่างแล้วค่ะเออรู้ได้ไงอุตส่าห์ปกปิดมาตั้งนานว่าเราเอาอาหารหมาผสมให้ลูกค้ากิน แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะรู้ความจริงเรื่องอื่นก็ได้อย่างเช่นเอาผงชูรสมาชงกาแฟ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราเรียนทำอาหารมาจากสัปเหร่อ โอ้โหเงียบเชียว
สงสัยจะคิดหนัก
ว่าแต่ที่บอกว่ารู้ว่ารู้เรื่องไหนทุกเรื่องค่ะรู้ทุกอย่างหมดแล้ว ถ้ารู้แล้วก็ช่วยปิดเป็นความลับหน่อยนะอย่าบอกเรื่องนี้กับใครเลยเอ๊จะทำยังไงดีนะเป็ดนั่นน่ะสิ
เออเอางี้ละกันเดี๋ยวลุงให้กินอาหารฟรีมื้อหนึ่ง
โอ้โหนี่กะจะฆ่าปิดปากพวกเราเลยนี่หว่า
เอาทำไมพูดจังสั้น
พวกเราเกรงใจครับไม่อยากกิน
เออกินเถอะเดี๋ยวลุงทำให้หลายๆจานเลยกูว่าจะได้ตายหลายๆรอบ
พวกเรากินมาแล้วครับ
เอองั้นเอาไงดีเอองั้นเอางี้ละกัน ลุงให้เงินไปใช้เอาไปแบ่งกันคนละพันนะ
โอ้โหได้เงินใช้อีกแล้วเฮ้ยมุกนี้เด็ดว่ะแว่น
เออว่ะทำไปเรื่อยๆอย่างนี้พวกเรารวยแน่ ลุงโกรน
ทำเสียงหวานมาเชียวมีอะไรเด็ก
ผมรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้วครับ
ๆจะจริงเหรอโอ้โหอาการออกกูนึกว่าคนอย่างลุงโกรนไม่มีความลับซะอีก
รู้ได้ไงรู้มาจากใครพวกเราฉลาดครับรู้กันเอง
โอ้พระสงฆ์แต่ช้าก่อนกูมีความลับด้วยเหรอวะไอเด็กพวกนี้มันรู้เรื่องอะไรเราก็ยังไม่รู้เลย
เอ๊หรือว่าจะเป็นสิ่งที่เราลืมไปแล้วนึกยังไงก็นึกไม่ออกว่าไงล่ะคะลุงโกรนไอ้ที่ว่ารู้ว่ารู้เรื่องอะไร
ก็ทุกเรื่องอะครับทุกเรื่องเลย
แล้วเรื่องมันร้ายแรงไหม
เฮ้ยลุงโกรนถามแบบนี้เหมือนแกไม่มีความลับนะหรือมีแต่ลืม
หรือไม่ก็อาจจะมีหลายเรื่องมาก
อันที่จริงแล้วนะ ถ้าใครโดนถามแบบเนี้ย ต่อให้ไม่มีความลับอะไรก็ต้องตกใจเหมือนกันหมด
งั้นเราก็พูดมั่วๆไปก่อนให้เหมือนว่าเป็นเรื่องสำคัญ
เอองั้นมึงรับหน้าที่นี้ไปเลยแว่น
ทำไมอ่ะ
เวลาความแตกมึงจะได้ซวยคนเดียว
พวกคุณจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะ
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดจาไพเราะเนี่ยเหยื่อของมึง
ลุงโกนครับเรื่องที่ผมรู้มันสำคัญมาก
โอ้โหถึงขั้นร้องไห้เลยเหรอวะเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะแต่ดูท่าจะสำคัญจริงๆ
ใช่ครับสำคัญมากลุงโกนจะทำยังไง
ลุงก็ไม่มีเงินทองจะมอบให้แต่สิ่งที่พอจะทำได้ตอนนี้ คือการฆ่าปิดปาก เฮ้ยสมเด็จ MK แม่กูนี่หว่า
สมเด็จ AK เปล่า
ไม่ใช่นี่คือสมเด็จ MI6 ลุงขอโทษนะแต่พวกเธออย่ามีชีวิตอยู่เลย อ้าวเด็กๆที่น่ารักกลับมาก่อนลุงยิงไม่แม่น โอ้ยไอ้แว่นเอ้ยเกือบตายหมู่
ลุงโกรธนี่ของจริงว่ะสงสัยจะถ่ายเงินผิดคนแล้ว
จะว่าไปมุกนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
เออนั่นดิงั้นหาเป้าหมายใหม่ดีกว่า
มึงยังจะเอาอีกเหรอ
แน่นอนยังไม่ได้แสดงฝีมือเลย
เฮ้ยถ้างั้นเป้าหมายใหม่คนนี้เป็นไง
เฮ้ยใครก็ไม่รู้ ลองดูไงว่าคนไกลตัวจะสำเร็จไหม
มีอะไรมองหน้าทำไม
โอ้โหดุซะด้วยเปลี่ยนเถอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเราเอาอยู่
เออลองดูฝีมือแว่น
ลุงครับผมรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว รู้ความจริงทุกอย่างแล้วใช่แล้วครับ รู้ความจริงอะไรวะเรื่องที่ลุงทำไงพวกผมรู้หมดแล้วเออรู้แล้วก็ดี อะไรอีกล่ะแล้วลุงไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรออ้าวแล้วจะต้องทำอะไรอ่ะพวกเธอรู้แล้วก็รู้แล้วสิเฮ้ยผิดคาดว่ะเป็ด
เออว่ะหรือว่าเรื่องที่เป็นความลับของแกจะไม่สำคัญลองถามแกดูสิ
แล้วลุงคิดว่าพวกเรารู้เรื่องอะไรเหรอเอาก็เรื่องนี้ไง เรื่องที่ลุงไม่ใช่คน ไม่ใช่คนแล้วลุงเป็นใครเอ้าไหนบอกว่ารู้แล้วนี่ไง อ้าวไหนบอกว่ารู้แล้วไอ้เป็ด
เอากูไปด้วย
อ้าวตกลงมันไม่รู้เหรอ
เฮ้ยมันตามเรามาไหม
ดูเหมือนจะไม่ตามมานะ
เฮ้ยจะถ่ายตังเขาเจอสัตว์ประหลาดซะนั้นโอ้ยตอนนี้รู้สึกวิวๆเหมือนกระเพาะหายไปเลย
ไม่ใช่ว่ามึงโดนกินไปแล้วเหรอ
เอาไอ้นี่นี่
แก๊งเด็กสเปรสวันนี้วันหยุดพวกเธอมาทำอะไรกัน
ครูไก่
ครูไก่
โยงเว้ยไก่ในชื่อพ่อ
พวกเราวิ่งหนีสัตว์ประหลาดมาครับ
เผลอเจอ
จริงๆนะคะเมื่อกี้เจอสัตว์ประหลาดน่ากลัวมากเลย
เออสัตว์ประหลาดก็สัตว์ประหลาดจินตนาการสูงดีเนาะ
ครูโยงไม่เชื่อพวกเราเลยว่ะ
เฮ้ยงั้นเราลองเล่นมุกนี้กับครูโย่งดูไหม
โอ้โหนี่จะถ่ายตังครูโย่งเลยเหรอน่าลองน่าลองพวกเราต้องร่วมมือกัน3คนเลยครูโย่งมีตังเยอะคราวนี้พวกเรารวยแน่
งั้นมึงเปิดก่อนเลยเป็ด
เออกูเปิดแล้วพวกมึงตามจัดไปอย่าให้เสีย เออครูโย่งครับ
ว่าไงครับ
พวกเรารู้ความจริงทุกอย่างแล้ว
จริงเหรอรู้ความจริงทุกอย่างแล้วเหรอ
เฮ้ยได้ผลเปิ้ลต่อเลยเปิ้ลใช่ค่ะพวกเราทั้ง3คนรู้ความจริงทุกอย่างแล้วครูโย่ง
ฮ่า
โอ้โหถึงกับข่าวอ่อน
ไม่น่าเลยครูโย่งพวกเรารู้จนได้เนี่ย
โอ้ไม่นะไม่ในเมื่อรู้ความจริงแล้วก็ช่วยไม่ได้
ใช่แล้วครับต่อไปเอาไงดีอ่ะ
ว่าแต่ครูโย่งมีความลับอะไรวะเนี่ย
เออน่าเดี๋ยวลองแกล้งหลอกถามดิเราก็อยากรู้เหมือนกันใครจะถามอ่ะเดี๋ยวเราหลอกถามเองในเมื่อพวกผมรู้แล้วจะทำยังไงกับเรื่องนี้ต่อครับ
เออครูก็จะไปคุยกับพวกพ่อแม่เธอ
ฮะไปคุยทำไมเหรอ
ก็ไปเอาพวกเธอมาเลี้ยงไงในเมื่อพวกเธอรู้ความจริงแล้วอะ
ความจริงอะไรเหรอ
ก็ที่จริงแล้วพวกเธอสามคนเป็นลูกของครูมาให้พ่อตัวจริงกอดหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ครูโย่งเป็นพ่อที่แท้จริงของพวกเราเหรอ
ใช่แล้วเรียกพ่อสิอย่าเรียกครู
พ่อ
พ่อ
ที่แท้จริง
โอ้โอลูกพ่อทั้งสามคนกลับมาอยู่กับพ่อเถอะนะ
ครับผม
อันที่จริงแล้วเด็กทั้ง3คนนี้โดนครูโย่งหลอก
จะถ่ายตังกลัวฝันไปเหอะ
ผมรู้ความจริงทุกอย่างของคุณแล้วเอาตังมา ถ้าใครพูดกับเราแบบนี้ก็บอกกลับไปว่าผมก็รู้ความจริงของคุณแล้วเหมือนกัน